นี่ครับเป็น หมู่บ้านวารีภิมุกนะครับหมู่เก้านะแล้วก็เนี่ยความรับผิดชอบของอบต.ไม่มีเลยไม่รู้จะไปเป็นทำไม นะ ผมว่าเนี่ยนะท่อมันตันที่เขาอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำทะลักอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปอย่างเงี้ยนะไปตามถนนเนี่ย ไปถนนท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ทั้งหมู่บ้านนี้นะหมู่เก้า วารีภิมุกอบต.รัตนวาปี เนี่ยนะป้ายเขาก็ร้องเรียนไว้อยู่ นะเนี่ย แล้วก็ชาติไหนถึงชาติไหนแล้วไม่ทำเอางบประมาณไปทำในส่วนที่ไม่สมควรจะทำ นะครับ ต้องตรวจสอบนะปปชต้องตรวจสอบนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะแนบเอกสารแล้วส่งให้ปปชตรวจสอบเรื่องของถนนด้วยแล้วก็ท่อตรงนี้ที่ทำทำไปทำแค่สุดแล้วก็ทำไมเนี่ยเดี๋ยวอบต.รัตนวาปีนะ อืม นะครับ นี่คือ เดี๋ยวต้องส่งข่าวเนี่ยไปช่องร้องทุกข์เป็นช่องช่องแปดช่องต่างๆนะเราจะกระจายข่าวนะครับแล้วก็รื้อดูว่า ทำไมทำแบบนี้นะว่าใครควรทำนี่นะฮะ มันมีถนนอยู่เส้นหนึ่งนะไม่สมควรจะทำราคาทั้งแสนห้า นะครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวถ่ายดู เออราคาทั้งแสนห้าจริงๆแล้วไม่น่าจะถึงด้วยนะครับอย่างนั้นทำได้ถนนไม่มีคนเดินด้วย เออมีบ้านเดียว เออไอ้ส่วนนี้เดือดร้อนเนี่ยไม่ทำ เออดูมัน นี่นะเขาก็จะลงไปนาชาวบ้านอย่างเงี้ยเลยลงไปทุกปีทุกชาติก็ว่าได้ นะเนี่ยลงไปเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมดู เดี๋ยวผมจะเข้า เนี่ยเขาจะลงไปเงี้ยลงไปนาเขาเนี่ยลงไปเงี้ยเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าฝนตกทั้งสามเดือนการทำนาเนี่ยตรงนี้ท่วมข้าวเสียหายทุกปี เออ ลงเป็นบ้านเขาสิครับบ้านอบต.หรือบ้านนายกบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะเดือดร้อนไหม เอาสมองส่วนไหนคิดครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลงมาเป็นทางทุกปีแล้วเขาก็เอาเอารถมาจกแมคโครอ่ะนะเอามาถางทางป้องกันน้ำป้องไงก็ไม่อยู่เพราะฝนมันตกเยอะแต่ไอคนนี้ทำมันไม่คิดเนี่ยนี่มันเอาอะไรคิด ผมไม่เข้าใจเหมือนกันใครคนเอางบประมาณส่วนนี้มาทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน นะครับอันนี้ต้องมีค่าเสียหายนะเขา เขาเสียหายมากเลย นะครับเราพูดเป็นกลางนะเราถือว่าเราเป็นสื่อแล้วพูดตรงกลางแล้วเราจะ ขยายความไปเรื่อยๆนะครับตรวจสอบสถานที่ต่างๆนะครับ งบประมาณของชาวบ้านภาษีท้องถิ่น ของเขตรัตนวาปีนะอันนี้เป็นหมู่เก้าวารีภิมุก นะครับทำได้ไงฮะ เขาก็ไม่ทำอย่างนี้นะ เออจะโกรธจะเกลียดกันเขาก็ไม่ทำอย่างนี้โกรธจะเกลียดกันแต่มีงบอ่ะเออมีงบทำอ่ะคุณได้กำไรนะผู้รับเหมาเออผู้จ้างก็จ้างไปแต่เอาเงินภาษีชาวบ้านเลยจ้างไป เนี่ยนะมาอย่างนี้นะที่ให้ดูตรงนั้นอ่ะ น้ำไหลเป็นน้ำตกเลยฮะ อันนี้ฝนตกแค่นี้นะ เนี่ยดูน้ำมันขัง นี่ฝนตกแค่นี้ เนี่ยเนี่ยมันลงมาที่ชาวบ้านเขา พังหมดครับ แล้วบอกไม่มีงบเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับบอกว่าไม่มีงบแล้วก็เอามาทำทางที่มันไม่เดือดร้อนคนก็ไม่เดือดร้อนแล้วมาทำอ่ะไม่มีงบเป็นไปไม่ได้ไง นะที่เขาไม่เดือดร้อนแล้วมาทำไอ้ที่เขาเดือดร้อนไม่ทำให้เขา